ผมวิเคราะห์ ระหว่างไทยกับเขมรใช่ไหมครับ ก็ผมวิเคราะห์ว่าอาจจะต้องมีการ ปะทะกันอีกครับ เพราะว่าเขมรเนี่ยไม่ยอมที่เราไปล้อมรั้วลวดหนามนะครับเขาหาว่าล้อมกินเข้าไปในเขตพื้นที่ที่เขาเคยยึดครองมานมนานนะครับ เราก็บอกเราล้อม ในเขตของเรา ในเขตประเทศไทยแผนที่1:50,000เดี๋ยวเขมรก็ต้องบุกมาลื้อรั้ว ลื้อรั้วลื้อรั้วแล้วก็จะเกิดการปะทะกันจะเกิดการปะทะกันนะครับแล้วก็จะลุกลามอีกยกหนึ่งนะครับ ยกสองนะครับ ถ้าหมดยกสองนี่ก็เขมรจะบอบช้ำหนักกว่าเก่านะครับจะบอบช้ำหนักกว่าเก่า หนักกว่าการปะทะครั้งแรกนะครับ แล้วก็จะเสียพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะเสียพื้นที่เพิ่มขึ้น ในส่วนของรัฐบาลที่เขาจะต้องเจรจาเนี่ย คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่า เพื่อไม่ให้ต่างชาติเขาว่าเรานะครับ ว่าเรา เขา ให้เราเจรจาเราก็เจรจาไปแต่คุยไม่รู้เรื่องหรอกครับผลการเจรจานี่คาดหวังได้เลยว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เขมรก็ยังยืนยันปราสาท เป็นของเขาเราล้อมรั้วบุกเข้าไป เขายืดแผนที่1:200,000ขอฟ้องศาลโลก นะครับ คุยกันไม่รู้เรื่องก็อยู่กันไปเงี้ยครับเราก็ต้องตรึงกำลังเรา ล้อมรั้วเรามึงลื้อก็ต้องล่อกัน มึงลื้อก็ต้องล่อกันนะครับแผนที่1:200,000ไม่มีชาติไหนเขาใช้แล้ว นะครับ เขาใช้1:50,000 1:50,000เนี่ยถ้าพลัดลงมาปุ๊บเนี่ย รถยนต์ผมจอดตรงนี้มันมองเห็นเลยนะครับมันมองเห็นเลย แต่เขมรมันเอาแผนที่มั่วๆขีดเส้นแค่เส้นปากกาเนี่ยมันกว้างตั้ง 2,000 เมตรแหละ2 กิโล นะครับแต่1:50,000มันกว้างแค่550 เมตรอย่างนี้มันละเอียดกว่ากันเยอะแต่มันไม่เอานะมานะครับ ต่อไป มันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นของไทยของกัมพูชาก็คุยกันรู้เรื่องเพราะบ้านเรือนมันติดกัน บ้านเรือนแผ่นดินมันไปแยกหนีกันไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้ายังฮุนเซนยังมีอำนาจอยู่ ฮุนมาเนตยังมีอำนาจอยู่ ตอนนี้ฮุนเซนปกติเนี่ยมันไม่ได้มาทะเลาะกับคนไทยนะ กับคนอื่นมันไม่ทะเลาะนะครับ คนอื่นสมัย ก่อนเนี่ยมันก็ไม่กล้าทะเลาะกับเรานะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผลประโยชน์มันไปขัดกันอย่างไรอะไรอย่างไงมันถึงมาสร้างเรื่องสร้างราวแล้วมาโจมตีเราช่วงนี้นะครับ มันเป็นการขัดแย้งผมว่าเป็นการขัดแย้งผิดข้อตกลงกันส่วนบุคคลนะครับและทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศทหารทั้งสองประเทศเขาเดือดร้อนด้วยนะ ผม มองท่านไม่ต้องห่วงสถานการณ์ชายแดนแล้วครับผมว่า เอาอย่างนี้นะครับ ผมใช้คำว่าอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ พระองค์ท่านห่วง สถานการณ์บ้านเมืองห่วง พระสกนิกรของท่านห่วงทหารของท่านนะครับให้กองงานในพระองค์โทรถามเหตุการณ์สรุปเหตุการณ์ทุกวันนะครับเพราะนั้นขวัญกำลังใจของทหารเนี่ยดีมาก ดีมากนะครับดีมากนะครับ ทหารเสียชีวิตพระองค์ท่านพระราชทานเงิน นะครับพระราชทานยศให้ ทหารเจ็บชาวบ้านเจ็บตำรวจเจ็บพระองค์ท่านรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีโรงครัวพระราชทานเลี้ยงทหารตลอด นะครับ เลี้ยงทหารตลอดเพราะนั้นเนี่ย ผมว่า ถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์ท่านแล้วเนี่ย โดยส่วนตัวผมหมดห่วงครับ นะครับโดยส่วนตัวผมหมดห่วงนะครับ รัฐบาลจะไปเจรจาอะไรที่มันจะ ทำให้เราสูญเสีย ผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลก็ทำยากครับรัฐบาลก็ทำยาก ทำไม่ได้ครับผมคิดว่าทำไม่ได้นะครับ แล้ว แต่ว่าผมห่วง ทหารเรายังเกิดความเครียดเลย ไอ้ทหารเขมรเนี่ย มันไม่เครียดธรรมดาจิตมันหลอนด้วยนะครับเครื่องบินบินผ่านเนี่ยมันผวาเลยนะครับมันไม่รู้ว่าจะไปบอมมันเมื่อไหร่ พอเกิดความเครียดผมก็ไม่รู้ว่าทหารเขมรมันจะบ้า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้กลาดข้าวหลามใส่ทหารไทยทหารไทยก็จะตอบโต้แล้วก็จะลามกันแบบเที่ยวที่แล้ว เที่ยวที่แล้วเนี่ยมันมาจากทหารเขมร6 คนนะครับ มาที่ปราสาทตาเมือนผมโกรธที่เราไป ล้อมรั้วนะครับไอ้เที่ยวนี้เราล้อมรั้ว แทบจะตลอดแนว ส่วนเรื่องรั้วลวดหนามหีบเพลงนะครับ ทหารยังต้องการรับบริจาคอยู่นะครับประชาชนท่านใดรักประเทศชาติ มีกำลังทรัพย์ที่จะบริจาคเอาไปบริจาคให้ทางกองทัพภาคที่2ที่ต้องใช้เยอะนะครับลวดหนามหีบเพลงเนี่ย ล้อมเร่งด่วนมันจะได้ม้วนเดียว พื้นเดียวนะครับโดดข้ามก็ได้แล้วนะครับมันต้องล้อม3ชั้น4ชั้น5ชั้นขึ้นไปนะครับ ถามว่าที่ทหารเขา เลิกโพสต์ ขอรับบริจาคนะครับเพราะว่าเกรงใจรัฐบาลนะครับเพราะว่าทางรัฐบาลบอกว่าต้องการอะไรมาก็จัดให้นะครับก็จะใช้เวลาจัดซื้อ ประมาณเร่งด่วนจริงๆซื้อแบบวิธีพิเศษจริงๆก็ประมาณ15วันนะครับ นะฮะคิดว่ารัฐบาลก็คงจะทำการจัดซื้อ ให้นะครับแต่ว่า ผมว่ารัฐบาลก็วางตัวลำบากนะรัฐบาลก็จัดซื้อให้ล้อมรั้วลวดหนาม เวลาไปคุยตัวรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศ จะไปคุยกับฮุนเซนไอ้ฮุนเซนก็จะโกรธอีก ไอ้ห่าผมบอกไม่ให้ล้อมรั้วแล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอคุณดันไปซื้อรั้วลวดหนามให้ ลูกน้องคุณ ผมว่ารัฐบาลอย่างนี้ครับณเวลานี้นะครับรัฐบาลเนี่ย ต้องมาจากการเลือกตั้ง เพื่อถนอมน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้าน แถลงการยกเลิก MOU 44344 มันข้อตกลงระหว่างเรากับกัมพูชาสองประเทศนะไม่ได้มีใครบังคับให้ไปทำ MOU ครับ MOU มันยกเลิกได้ ยกเลิก MOU 4344 ไปเลยครับ แล้วก็บอก กับกัมพูชาตัดความสัมพันธ์ทางการทูต นะครับเลิกคบกับกัมพูชาไปก่อนชั่วคราว นะครับ แล้วก็ได้บอกว่าเราไม่ลุกลานท่านแต่ไม่ยอมให้ใครมาลุกลานเรา จบแล้วครับไม่ต้องไปคุยกับเขมรแล้วครับ ไม่ต้องไปเจรจาแล้วครับ เจ็บไข้ได้ป่วยมันดีกับเราด้วยนะครับ ประชาชนชาวกัมพูชาก็ไม่สามารถที่จะข้ามแดนมาใช้โรงพยาบาลได้ นะครับเราก็ประหยัดงบประมาณปีหลายพันล้าน นะครับ มันจะมีชาวไทยที่สูญเสียผลประโยชน์บ้างคือในทุน โดยเฉพาะปตท.นะครับปตท.ที่ขายน้ำมันไปจำหน่ายในกัมพูชานะครับ เห็นว่าผลกำไรออกมาลดลงไป 39% นะครับปตท.เขารวยอยู่แล้วครับ แค่ ขายน้ำมันในประเทศไทยแม่งก็ขายแพง นะครับพวกเราก็ ซื้อน้ำมันแพงกันนะครับปตท.จะขาดทุนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ คุณมีลูกค้าในประเทศไทยคุณก็พอแม่นร่ำรวยไปขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับปตท. สองพวกนายทุน ที่ไปลงทุนในกัมพูชานะครับ ก็เป็นพวกนายทุนใหญ่ๆทั้งนั้นแหละครับคนยากคนจนไม่มีแล้วครับ คนยากคนจนไม่มีแล้วครับ แล้วเราเนี่ยสินค้าการเกษตรจริงๆเนี่ย เราเสียเปรียบเขมรนะครับ เขมรเนี่ยเวลาเราประกันราคาข้าวมันจะเอาข้าวเขมรเข้ามาลักลอบขายเอาราคาประกันเรา มันสำปะหลังข้าวโพด พืชผักผลไม้ทุกอย่างเลยเราเสียเปรียบเขมรนะครับณเวลานี้ก็คือ ตัดความสัมพันธ์ไปก่อน นะครับตัดความสัมพันธ์ไปก่อนแถลงการไปเลยครับตัดความสัมพันธ์ทางการทูต เลิกค้าขาย เลิก MOU 4344 นะครับเพราะคุยกันมา50 กว่าปีมันยังไม่รู้เรื่องก็เลิกครับ นะครับเลิก จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลทั้งฝ่ายไทยหรือกัมพูชาแล้วค่อยส่งตัวแทนมาพูดคุยกันใหม่ จะได้ไม่ต้องหงุดหงิดครับ เลิกคบกันไปเลยครับมาเนี่ยนะครับเรายัง คือเราเห็นเราก็ว่าเขมรเขมรก็ว่าเรา ถ้าคนว่ากันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกันแล้วครับ นะครับเลิกคบกันไปเลยครับ รัฐบาลเผด็จขาดยังไงเขาก็ไม่เอาท่านอยู่แล้วนะครับฮุนเซนก็ไม่เอาไทยอยู่แล้ว โกรธกันไปแล้วนะครับโกรธกันไปแล้วนะครับ ส่วนฮุนเซนจะมีมาตรการยึดทรัพย์ คนไทยที่ไปลงทุนในกัมพูชาก็ยึดไปเถอะครับ แต่ทรัพย์สินของฮุนเซนที่อยู่ในประเทศไทยเราก็ยึดนะฮะก็แลกกันไป นะครับ ฮุนเซนผมมองว่าเหลือไม่กี่ปีสุขภาพร่างกายเป็นทั้งเบาหวานความดันเกาต์คอเลสเตอรอลอะไรเนี่ยนะครับแถมสิ่งที่จะทำให้ฮุนเซนแย่ คือความเครียดนะครับความเครียดนะฮะ ถ้าเป็นผมผมทำครับแต่ว่าผมมันไม่มีอำนาจเราก็ได้แต่ออกมาเรียกร้องอย่างนี้นะครับคุณภูมิธรรมไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่าฮุนเซนกับพี่ทักษิณเขาโกรธกันแล้ว เขาไม่ดีกันแล้วเขาไม่ดีกันแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านตัดสินใจ เพื่อประเทศชาติเลิกคบไปเราเป็นประเทศใหญ่กว่า กำลังอาวุธกำลังทหารเราเหนือกว่า เรา พูดไปเลยครับ ประชุมยกเลิก บอกยกเลิกฝ่ายเดียวก็ได้ครับมันข้อตกลงสองฝ่ายมึงกับกู นะครับ ก็ยกเลิกไปเลยไทยประกาศยกเลิก MOU 4344 นะครับ 2ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชา นะครับ ส่วนจะปิดกั้นไม่ให้แรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยก็ พิจารณาเอานะครับ ถ้าเขาไม่ได้มาทำงานประเทศไทย ถามว่าแรงงานกัมพูชาจะไปทำงานที่ไต้หวันได้ไหม ได้บ้างนิดหน่อยไปทำงานต่างประเทศค่าใช้จ่ายมันสูง ง่ายที่สุดคือเขาเดินข้ามแดนมา ทำงานประเทศไทย เขาจะต้องเสียค่าเครื่องบินค่านายหน้าไปทำงานออสเตรเลีย นะครับไปทำงานไต้หวัน เขาก็ลำบากแต่ถ้าเกิดไม่มีเงินจากแรงงานต่างด้าว ของกัมพูชาเข้าไปประเทศเขาเนี่ย